อะไรมาได้อะไรมาจ๊ะ ได้อะไรมาจ๊ะ ไหนดูหน่อย ว้าว ลูกเจี๊ยบ ชื่ออะไรบ้าง มีชื่ออะไรบ้างครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบกับเหมียวเหมียว
คนไหนชื่อเจี๊ยบเจี๊ยบ
สีเหลือง
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
ชื่ออะไรครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ตัวล่ะชื่ออะไร
ฮะ
ตัวชื่ออะไรครับ
เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวเหมียวกับอะไร
เจี๊ยบเจี๊ยบไง
โอ้ เอาข้าวให้กินยังเนี่ย
กินแล้ว
เอาอะไรให้กิน
อ่ะ ฮะ
เอาอะไรให้กินเนี่ย
อาหารไก่
อืม
เดี๋ยวข้าวสาร
เลี้ยงได้กี่วันแล้ว
อันนี้วันสอง
ได้มาจากไหนครับ
ตลาดนัด
อ๋อ ซื้อเท่าไหร่เนี่ย ตัวเท่าไหร่
สิบบาท
ตัวละสิบบาท อืม มีกี่สีเนี่ย
มีสีขาวสีดำ สามสี